สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องยุ้ย ยูทูป ก็ได้นำเอาสาระดีๆ มามอบให้กับทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ยุ้ยขอเสนอในหัวข้อเรื่อง รวม8เห็ดสารพัดประโยชน์ เห็ดสุดยอดความอร่อยที่นิยมนำมาทำอาหารได้หลากหลายเมนู อาทิแกงเห็ด ลาบเห็ด เห็ดทอด เห็ดผัดน้ำมันหอย และเมนูใส่เห็ด เป็นที่นิยมสำหรับคนรักสุขภาพนะครับ คนทานมังสวิรัติและช่วงเทศกาลกินเจ เพราะนอกจากเห็ดจะมีรสชาติอร่อยแล้วยังมีสรรพคุณและประโยชน์แต่ละชนิดที่แตกต่างกันไป ยุ้ยจะพาทุกคนนะครับ มาทำความรู้จักกับ 8 เห็ดสารพัดประโยชน์ที่ทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพนะครับ เห็ดจัดเป็นอาหารประเภทผักที่ปราศจากไขมัน มีปริมาณน้ำตาลและเกลือค่อนข้างต่ำ และยังมีเป็นแหล่งโปรตีนนะครับที่ดี หาได้ง่ายตามพื้นที่ที่ความชื้นสูง เป็นแหล่งอาหารโปรตีนจากธรรมชาติที่มีวิวัฒนาการมาจากการประสานเส้นใยนะครับประจำนวนมาก ของเชื้อราชั้นสูง คุณค่าทางโภชนาการของเห็ดแต่ละชนิดแตกต่างกันออกไป ส่วนใหญ่มีสรรพคุณช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกาย ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระลดอักเสบของร่างกาย เพราะมีวิตามิน B และ D สูง ช่วยลดไขมันในเลือด ต่อต้านการเติบโตของเซลล์มะเร็งเต้านม ช่วยลดอัตราความเสี่ยงจากโรคร้ายต่างๆ เช่น โรคมะเร็ง เบาหวาน อัลไซเมอร์ หลอดเลือด หัวใจอุดตัน และความดันโลหิตสูง เป็นต้น เห็ดที่มีปริมาณสารโพลีแซคคาไรด์สูง ที่ช่วยเพิ่มปริมาณและประสิทธิภาพของเซลล์คุ้มกัน กระตุ้นวงจรการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย คือเห็ดหอมหรือเห็ดชิตาเกะ เห็ดนางรม เห็ดหูช้าง และเห็ดกระตุ่ม เป็นต้น และเห็ดที่นิยมนำมารับประทานได้แก่ เห็ดหลินจือ เห็ดฟาง เห็ดหูหนู เห็ดกระดุมหรือแชมปิญอง เห็ดโคน และเห็ดเข็มทอง เป็นต้น เห็ดทั้ง 8 ชนิดจะมีอะไรบ้าง เราลองมาฟังกันนะครับ 1. เห็ดออรินจิ เห็ดออรินจิหรือเห็ดนางรมหลวง มีคุณค่าทางอาหารสูง แคลอรี่ต่ำ สามารถใช้แทนเนื้อสัตว์ จึงกลายเป็นที่นิยมอย่างมากในกลุ่มคนที่รักสุขภาพ เหมาะสำหรับเป็นอาหารเพื่อควบคุมน้ำหนัก มีสารเบตากลูเคน ช่วยในการต้านมะเร็ง สามารถช่วยเพิ่มระดับฮีโมโกลบินในเลือดสำหรับคนที่เป็นโรคโลหิตจาง และมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง มีสารออโกไทโอนิน เป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่ช่วยป้องกันการถูกทำลายของเซลล์ ช่วยลดริ้วรอยและลดสภาวะความเครียดออกซิเดชันในอวัยวะต่างๆ เช่น ไต ตับ และดวงตา ช่วยลดคอเลสเตอรอล เสริมสุขภาพหัวใจให้แข็งแรง ประโยชน์ของเห็ดออรินจิ เห็ดออรินจิหรือเห็ดนางรมหลวง เห็ดในตระกูลเห็ดนางรม และมีต้นกำเนิดมาจากแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มีลักษณะเป็นหมวกเห็ดสีน้ำตาลอ่อน ก้านสีขาวอวบๆ ลดความดันโลหิตสูง ปรับความดันให้อยู่ในระดับปกติ ลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย แคลอรี่ต่ำ ช่วยในการลดน้ำหนัก มีไฟเบอร์ช่วยให้อิ่มท้องนานขึ้น มีสารต้านอนุมูลอิสระเออร์โกไทโอนีน สามารถชะลอความแก่ตามสภาพร่างกาย เพิ่มระดับฮีโมโกลบินในเลือดสำหรับคนที่เป็นโลหิตจาง ลดน้ำตาลในเลือด เหมาะกับผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน 2. เห็ดหอม หรือเห็ดชิตาเกะ เห็ดพื้นเมืองแถบเอเชียตะวันออกนิยมปลูกมากที่สุดเป็นอันดับ2ของโลก เป็นที่นิยมมากในประเทศจีนและญี่ปุ่น เห็ดชิตาเกะเป็นยาอายุวัฒนะชั้นดี โดยเห็ดชนิดนี้มีแคลอรี่ต่ำ เป็นแหล่งไฟเบอร์ชั้นดีที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุ เกลือแร่ วิตามินหลายชนิด และกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย ช่วยให้เลือดลมดี มีสารเลนติเนน ที่สามารถกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันให้ในร่างกายมีประสิทธิภาพ ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์เนื้อร้าย ต้นเหตุของโรคมะเร็งได้ ลดคอเลสเตอรอล เสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูก ประโยชน์ของเห็ดหอม ฟื้นฟูผิวจากการถูกทำลายโดยแสงแดด และชะลอการเกิดริ้วรอย มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ลดอาการอักเสบของร่างกาย ลดอาการภูมิแพ้ เสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูก ลดระดับคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด ป้องกันการอุดตันของเส้นเลือด และรักษาระดับความดันโลหิต 3. เห็ดหลินจือ เห็ดหลินจือขึ้นชื่อว่าเป็นราชาแห่งสมุนไพร สามารถบำรุงร่างกาย ขับสารพิษ และป้องกันรวมทั้งรักษาโรคได้ดีกว่าสมุนไพรเกือบทุกชนิด มีคุณสมบัติเป็นยาอายุวัฒนะและบำรุงร่างกาย มีสารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่า 250 ชนิด มีคุณสมบัติในการปรับสมดุลของความดันโลหิต ลดไขมันและลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยควบคุมอาการเบาหวาน ลดอาการภูมิแพ้ หอบ หืด ช่วยบำรุงและป้องกันตับ ลดอาการไขมันเกาะตับ สารต้านอนุมูลอิสระชะลอความแก่ ผิวพรรณสดใส เปล่งปลั่ง ผ่อนคลายระบบประสาทและกล้ามเนื้อ ส่งให้นอนหลับสนิท มีคุณค่าทางโภชนาการมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน แคลเซียม แมกนีเซียม โซเดียม และวิตามิน ประโยชน์ของเห็ดหลินจือ ส่วนช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ช่วยกำจัดเซลล์มะเร็ง ยับยั้งเนื้องอก บำรุงประสาท สมอง หัวใจ และกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือด ลดความเสี่ยงของโรคอัมพฤกษ์ อัมพาต และยับยั้งการเติบโตของเชื้อไวรัส ป้องกันการแข็งตัวของลิ่มเลือดในเส้นเลือดแดง ลดน้ำตาลในเลือด และลดอาการอักเสบ ช่วยให้บาดแผลหายไวขึ้น 4. เห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทองมีสารอาหารวิตามิน แร่ธาตุ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน B1 และวิตามินซี เห็ดเข็มทองมีสรรพคุณเรื่องการควบคุมน้ำหนัก เพราะมีปริมาณไฟเบอร์สูงแต่แคลอรี่ต่ำ ทำให้อิ่มเร็วและอยู่ท้องนาน มีกรดไลโนเลอิก ช่วยเข้าไปสลายไขมันที่อยู่ภายในระบบทางเดินอาหารให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดียิ่งขึ้น และทำให้ไขมันสะสมได้รับการเผาผลาญช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคเบาหวาน กากใยอาหารจากเห็ดเข็มทอง มีมากกว่ากะหล่ำปีราว 2 เท่า ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยป้องกันสภาวะไขมันในเลือดสูง และมีกรดอะมิโน เสริมความการทำงานของสมองโดยเฉพาะในส่วนความจำและกระตุ้นการเรียนรู้ ลดความเสี่ยงการเป็นโรคอัลไซเมอร์ ประโยชน์ของเห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทองมีเส้นใยอาหารมากกว่ากะหล่ำปีราว 2 เท่า ลดคอเลสเตอรอลและความดันโลหิตลดลง ไคโตซานเพิ่มประสิทธิภาพในการขับถ่าย ทำให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่ง ช่วยให้กระเพาะอาหารสามารถย่อยอาหารได้ดีขึ้น ป้องกันการเกิดโรคกระเพาะอาหาร 5. เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูมีสองสีคือเห็ดหูหนูขาวและเห็ดหูหนูดำ มีลักษณะคล้ายใบของหูหนู ทางการแพทย์นะครับ ในปัจจุบันจัดให้เห็ดหูหนูเป็นสุดยอดของเห็ดในการมีสรรพคุณช่วยรักษาโรคร้ายของคนในปัจจุบันได้ดี เช่น ผู้ป่วยที่มีความดันเลือดสูง ไขมันในเลือดสูง นิ่วในถุงน้ำดี นิ่วในไต โรคริดสีดวงทวาร ป้องกันการบำรุงเลือดให้ไหลเวียนได้ดีขึ้น วัณโรค ไอแห้ง เห็ดหูหนูมีฤทธิ์เย็น ช่วยลดอาการอ่อนเพลีย สดชื่น กระปรี้กระเปร่า ประโยชน์ของเห็ดหูหนู เป็นยาบำรุงกำลังร่างกายกระปรี้กระเปร่านะครับ มีเรี่ยวแรง ช่วยแก้อาการไอแห้งๆ หรือไอมีเสมหะ ช่วยบำรุงเลือด รักษาเลือดโลหิตจางนะครับ แก้อาการท้องผูก ป้องกันโรคริดสีดวงทวาร เห็ดหูหนูมีสรรพคุณช่วยลดความเหนียวข้นของเลือด ป้องกันการอุดตันเส้นเลือดหัวใจ สมอง และอวัยวะอื่นๆ 6 นะครับ เห็ดโคน เห็ดป่าหายากที่ได้กินแค่ปีละครั้ง แหล่งรวมของสารอาหารที่ร่างกายต้องการมากมาย มีคุณค่าทางโภชนาการสูง แหล่งโปรตีนปราศจากไขมัน มีน้ำตาลและเกลือค่อนข้างต่ำ แต่มีเส้นใยอาหารสูง สรรพคุณช่วยบำรุง ช่วยย่อยอาหาร แก้อาการเบื่ออาหาร เป็นยาแก้ไอขับเสมหะ ช่วยป้องกันการเกิดโรคเบาหวาน มีวิตามินซีช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย แก้อาการวิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน เห็ดโคนสามารถช่วยยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อโรคบางชนิดได้ เช่น เชื้อไทฟอยด์หรือไข้รากสาดน้อย ไม่ให้เข้าสู่ร่างกาย 7. เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้าหรือเห็ดแขกอุดมไปด้วยไขมัน เส้นใยอาหาร โปรตีน และคาร์โบไฮเดรต และธาตุต่างๆ มีสรรพคุณช่วยให้การไหลเวียนของเลือด บรรเทาอาการและป้องกันโรคหวัด หากท่านเป็นประจำและเสริมระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ลดการติดเชื้อต่างๆ ช่วยป้องกันอาการเลือดออกตามไรฟันและโรคเหงือก ลดโอกาสการเกิดโรคมะเร็งและลดไขมันในเลือด 8. เห็ดกระดุมหรือเห็ดแชมปิญองนะครับ อุดมไปด้วยสารอาหารวิตามินและเกลือแร่ต่างๆ เห็ดกระดุมมีสรรพคุณช่วยป้องกันและยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งต่างๆ และมะเร็งเต้านมในผู้หญิง สร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายทำงานได้ดีขึ้น ช่วยต้านโรค และส่งผลดีต่อระบบการไหลเวียนของเลือด ล้างสารพิษที่สะสมอยู่ในร่างกาย มีเส้นใยอาหาร ช่วยป้องกันและรักษาอาการท้องผูก ลดอาการหมักหมมของกากอาหารในลำไส้ ป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ เห็ดแชมปิญองมีโพแทสเซียมสูง ช่วยควบคุมสมดุลของน้ำในร่างกาย ทำให้หัวใจเต้นปกติ ลดความดันโลหิต บรรเทาอาการโรคภูมิแพ้นะครับ เห็ดทั้ง 8 ชนิดนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ดูดีๆนะครับ เห็ดบางชนิดมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ อาจจะมีสารพิษเข้ามาสู่ร่างกายได้นะครับผม แต่ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ